สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tarot Mewmew วันนี้เราจะมาดูดวงโดยรวมของชาวลัคนาราศีกรกฎ หรือผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก กรกฎาคม ถึง สิบหก สิงหาคม ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ ชาวกรกฎสบายดีไหมเอ่ย ช่วงนี้ก็ ปีใหม่แล้วเนาะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ก็ขอให้ ชาวกรกฎคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาเนาะ แล้วก็ขอให้เฮงๆปังๆ ในทุกๆเรื่องเนาะ ทั้งการงานการเงิน ความรัก อืม เอาละ <coughs> เดี๋ยวเรามาดูดวงโดยรวมของชาวกรกฎกันเนาะ ขอไพ่สิบใบให้กับชาวกรกฎด้วยค่ะ คือถ้า <laughs> มีเสียงน้องแมวร้องเนาะ ก็ ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ น้องเขาก็จะปรากฏตามภาพปกเนาะ <laughs> ตัวนั้นแหละค่ะ น้องน่ารัก คือด้วยความที่เอาน้องไว้อีกห้องหนึ่ง แล้วคือน้องเขาก็ร้องอะ <laughs> เนาะ คือถ้าใครเลี้ยงแมวคือจะทราบอยู่ว่า เออ น้องเขาแบบอยากจะเข้ามาอยู่กับเรา ตลอดเวลา <laughs> เขาก็ร้องเรียก เหมือนช่วงนี้ชาวกรกฎจะถึงจุดอิ่มตัว กับอะไรหลายๆอย่างหรือเปล่า เลยทำให้รู้สึกแบบเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งเนาะ อืม ทั้งหน้าที่การงาน ทั้งความสัมพันธ์ ทั้งทุกๆอย่าง เหมือนคุณแบบลึกๆแล้วคุณก็มีความกังวล แต่แบบ คุณก็รู้สึกว่าแบบ อืม มันถึงจุดอิ่มตัวแล้วอะ ทั้งแบบ เอ่อ หน้าที่การงาน ทั้ง ชีวิตครอบครัวทั้งอะไรหลายๆอย่าง คือเหมือนคุณก็ประสบความสำเร็จดีนะทุกอย่างเลย แต่เหมือนคุณก็แบบรู้สึกว่าเอองานที่ทำอยู่ชีวิตที่ทำอยู่มันไม่รู้สึกท้าทายอะไรเลย คุณอยากไปหางานใหม่ๆหาความท้าทายใหม่ๆ อารมณ์แบบอยากพาครอบครัวไป เดินทางไปต่างประเทศหรือไปผจญภัยหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง เพื่อหาความตื่นเต้นในชีวิตอะแต่เหมือนแบบ <coughs> ครอบครัวคุณเขาก็ ไม่ ไม่ค่อยเห็นด้วยอะเพราะว่าอารมณ์แบบคือ รู้สึกว่ามันก็อยู่ที่จุดที่มันดีอยู่แล้วอะในความคิดของครอบครัวคุณนะ เออบางคนอาจจะแบบทะเลาะจนเลิกราแตกหักไปเลย ก็มีนะสำหรับในกรณีที่ความคิดเห็นไม่ตรงกัน อะฮะ บางคนอาจจะแบบอืมเลิกราแบบจากไปเลยอะครอบครัวคุณเพราะว่าความคิดเห็นไม่ตรงกันหรืออะไรก็แล้วแต่ หรือชีวิต มันเข้ากันไม่ได้อะในกรณีคนมีคู่มีครอบครัวเนาะก็เลิกรากันไป อ่าเหมือนคุณพยายามแบบ ปรับจูนหลายๆอย่างแบบ เหมือนอารมณ์คุณแบบ เออ มันถึงจุดอิ่มตัวแล้วมันเบื่อทุกอย่างเลยอะเอออยากจะหาอะไรตื่นเต้นเร้าใจ อารมณ์ประมาณนั้นอะแล้วก็คือแบบ อารมณ์เบื่อเป็นจุดเริ่มต้นชนวนในการทะเลาะกับคนรอบข้างกับครอบครัวอย่างนี้เลย ก็ไม่ควรนะคุณ <laughs> เออแต่ก็แบบอ่าอันนี้สุดแท้แล้วแต่ความสัมพันธ์ของแต่ละคนเนาะเราก็ว่ากันไม่ได้อ่ามีเกณฑ์ที่คุณจะได้เดินทางเนาะได้เดินทาง ไปในที่ที่มีน้ำอ่ะคือเดินทางทางเรือหรือเดินทางแบบ ออกไปแบบผจญภัยในโลกก็ในโลกกว้างอืมเพราะอารมณ์แบบคุณก็แบบเออมันเบื่อเต็มทนแล้วอะอยากจะทำอะไรใหม่ๆที่มันตื่นเต้นกับชีวิต อะฮะ เดี๋ยวไปดูเจาะรายเรื่องเนาะขอไพ่ห้ามใบให้กับส สุขภาพของชาวราศีกรกฎด้วยค่ะ สุขภาพ <coughs> ระวัง อ่า ระวังโรคเกี่ยวกับอวัยวะสืบพันธุ์เนาะ อืม แล้วก็ โดยรวมคือสุขภาพไม่มีอะไรน่าเป็นกังวลเนาะ อ่าฮะ ให้ไปเช็คอวัยวะสืบพันธุ์นิดนึง อาจจะแบบ มี เคสอะไรนิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้ร้ายแรงนะ เออ โดยรวมคือสุขภาพคุณโอเค เพราะว่าคุณก็หมั่นออกกำลังกายอยู่ตลอดเนาะ แล้วก็แบบเหมือนแบบ เอ่อ ไปวิ่งหรืออาจจะแบบไป เอ่อ เข้าฟิตเนสอยู่ตลอดเลยทำให้คุณร่างกายค่อนข้างแข็งแรงทีเดียวอะฮะ โดยรวมสุขภาพไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงค่ะ <coughs> อืม เดี๋ยวขอห้าใบให้กับการเงินของชาวกรกฎด้วยค่ะ การเงินของคุณเหมือน อืม <coughs> คุณมีเกณฑ์จะได้เงินจากการทำงาน ใหม่ๆ หรือโปรเจกต์ใหม่ๆ เนาะ อ่า ในกรณีที่ทำธุรกิจมันจะมี มันจะมีงานเข้ามา และทำให้คุณได้เงินก้อนหนึ่ง จากงานนั้นอะฮะ แต่คุณก็ต้องแข่งแย่งแข่งขัน แข่งแย่งชิงดีกับ มาเพื่อให้ได้งานนี้มาเหมือนกันนะ ไม่ได้มาสบายเลยนะ หรือไม่ก็คุณอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งเพราะงานชิ้นนี้ แต่สุดท้ายแล้วคือคุณจะประสบความสำเร็จนะ แล้วก็ได้เงินเพราะงานชิ้นนี้มา อืม โดยรวมๆแล้วคือคุณก็เก็บหอมรอมริบ เงินแบบ ได้ดีทีเดียวอะ คือคุณเป็นคนใช้เงินเป็นเนาะ อืม ก็เลยทำให้ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเท่าไหร่ คือเหมือนคุณกลัว กลัวว่าเกิดแบบ เกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาแล้วไม่มีเงินใช้ถูกมั้งไหม อืม นั่นแหละ แล้วก็ อ่า ขอดูการงานเนาะ ขอให้การงานห้าใบให้กับชาวกรกฎด้วยค่ะ การงานระวังการทะเลาะเบาะแว้งในที่ทำงานเนาะ อืม <coughs> เอ่อ คุณเหมือนคุณกลัวว่าจะมีใครแอบทำอะไรลับหลังคุณ แล้วก็แบบ จะว่าไงดีอะ คือมันเป็นการคิดไปเองของคุณอะนะ แล้วคือมีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งกับคนในที่ทำงานหรือคนรอบข้างคุณ เหมือนคุณเป็นคนคิดมากอะ คิดเครียดกังวลมากเกินไปทั้งๆที่แท้จริงแล้วมันไม่มีอะไรเลยไง อ่า หัวหน้าคุณน่ะเขากำลังมองคุณอยู่หรือเปล่า ในกรณีคนทำงานประจำนะ คือเขาเหมือนแบบเขามองคุณว่าเออ จริงๆแล้วคุณเป็นคนเก่งมีคนความเป็นคนมีความสามารถ เขาอยากจะดันคุณนะ เออ หัวหน้าคุณน่ะ คือเขาถูกใจคุณ เขาอยากจะดันคุณ ให้ได้ดีอ่ะ อืม มีเกณฑ์ได้รับเงิน จากการทำงาน เป็นเงินก้อนจำนวนหนึ่ง อาจจะเป็นโบนัสหรืออะไรสักอย่างที่เป็นก้อนที่ก็พอสมควรเลย อือฮึ ก็โดยรวมคือไม่มีอะไร แต่ให้คุณคลายความกังวลไป เพราะจริงๆแล้วคือมันไม่มีอะไรเลยไงคุณ แต่คุณคิดมาก ให้คลายคลายคลายความกังวล คลายความคิดมากออกไป จริงๆดวงการงานคุณโอเคนะ หัวหน้าก็สนับสนุนและให้ความเป็นธรรมในทุกๆด้านเนาะ เออ จริงๆจัดว่าโอเคเลยดวงด้านการงานเนาะ เอาล่ะ <coughs> ใครทำงานด้านยุติธรรม เอ่อ ด้านแบบกระบวนการยุติธรรม ทนายความอัยการศาลมีเกณฑ์ไปได้ดีนะ ต่อไปก็ดูความรักเนาะ ขอไพ่ห้าใบให้กับความรักชาวกรกฎด้วยค่ะ ความรัก มีเกณฑ์พบรักจากการเดินทาง อืม เป็น ความรักที่เจอ แบบโชคชะตา เป็นโชคชะตาเลยอะ โชคชะตาแบบ นำพามาให้คุณเจอกับความรัก อ่า มีเกณฑ์พบรักจากการเดินทางไปต่างประเทศ ไปต่างจังหวัด จากการท่องเที่ยวเนาะ แต่คือด้วยความที่คุณอะ <coughs> อันนี้คือคนโสดนะ เออ แต่ด้วยความที่คุณอะ อืม ยังไงอะ เหมือนคุณเจ็บปวดกับอดีตมา ต่อให้เขา มอบความรักดีๆให้กับคุณ แล้วคุณเองก็คือมีความ มีความรู้สึกดีๆให้กับเขาอะ แต่คุณก็ดูๆอะเนาะว่าเออเขาจะมาดียังไง มาดีไหม มายังไงอะไรไงอย่างเงี้ย ก็แบบ อืม เออ ก็ให้พิจารณาดูแล้วกันว่าอะไรยังไงเนาะ แต่ในกรณีคนมีคู่ คือมีเกณฑ์เดินทางไปเที่ยว บางคนเพิ่งแต่งงานเนาะ ก็แบบ มีเกณฑ์แบบอยากไปฮันนีมูนต่างประเทศ หรือฮันนีมูนต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย มีเกณฑ์ไปเที่ยว มีเกณฑ์สวีทหวานในกรณีคู่ที่ <coughs> คู่ที่แต่งงานกันมานานเนาะ เออ ไปเที่ยวเพื่อเพิ่ม เขาเรียกอะไรอะ เพิ่ม passion ให้กับ ให้กับความสัมพันธ์ป่ะ เพิ่มอะไรที่แบบ เพิ่มความรักให้แก่กัน อ่า อืม ก็มีเกณฑ์ไปเที่ยวสูงเนาะ อืม ก็โดยรวมคือไม่มีอะไรน่ากังวลสำหรับความรักของชาวกรกฎเนาะ เอาละ <coughs> จบไปแล้วสำหรับ คำทำนายของชาวกรกฎ เอ่อ ถ้า คำทำนายดีก็ให้ไปเป็นกำลังใจเนาะแต่ถ้าไม่ดีก็ให้ดูเพื่อความบันเทิง คือคลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงนะคะ ไม่อยากให้งมงายหรือแบบเชื่ออะไรขนาดนั้นเนาะ อืม แล้วก็ ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe และคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ